สวัสดียามเช้าครับ FC นี่ครับ หลังบ้านผมรกป่าช้าวัดดอนแล้วทำไม่ไหว โอ้ฝนตกทุกวัน มาดูซักผ้าเลยครับ FC วันนี้วันที่ 9 นี่ซักผ้า อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยครับ ได้เวลาซักผ้าแล้ว1 อาทิตย์ซักครั้ง ตอนนี้ปล่อยน้ำทิ้งอยู่ครับ <coughs> FC ฝนก็ตกตี 5เพิ่งหยุดเนี่ย ไม่มีแดดก็ต้องซักไม่มีใส่แล้ว นี่ฮะเสื้อผ้าอาทิตย์ละครั้ง FC เป็นกำลังใจช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ อยู่คนเดียวก็วุ่นเนี่ยครับ ทำงานหน้าร้านเพิ่งเสร็จ ก็เลยมาซักผ้า8 โมงกว่า9 โมง เห็นลุงไปทำบุญโอ้สาธุด้วยนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยร่ำรวยนะลุงป้า เห็นแล้วชื่นใจฮะ เปิดน้ำก่อนครับ ล้างผ้า นะเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับ FC เนี่ยฝนตกตั้งแต่ตี 5รกฮะ ยังไม่ได้จ้างเขา มาตัดมาอะไรเลย อยู่คนเดียวทำไม่ไหวฮะ ปวดหลัง เติมน้ำซักผ้าก่อน นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC เดี๋ยวเปิดปั่นผ้าก่อนครับ นะ ฝากไปด้วยนะครับ FC ลุงพลป้าแต๋นสู้ๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย